Filler ปากอวบอิ่ม สวยเป็นธรรมชาติต้องที่ inzclinic เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มา follow up ปากนะคะ ครบ สิบสี่ วันค่ะ จริงๆ เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมากๆเลยค่ะ แล้วก็พอถ่ายออกมาแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าปากเราอ่ะมันบาง เราก็ไม่มีความมั่นใจ คุณหมอที่ inzclinic อะค่ะ เป็นคุณหมอเฉพาะทางด้านผิวหนังทุกท่านเลย แล้วก็เรามั่นใจในตัวคุณหมอ มั่นใจในผลิตภัณฑ์ที่คุณหมอนำมาฉีดให้กับเรา ก่อนฉีดอะค่ะ คุณหมอก็จะนำกล่อง Filler มาให้เราดูเลยว่าเป็นของแท้หลังทำทันทีก็เปลี่ยนแปลงเลยค่ะ ปากดูอวบอิ่มขึ้น เป็นทรงชัดเจนมากขึ้นค่ะ ช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกเนี่ยคุณหมอขอให้งดของร้อนก่อน ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ แล้วก็เน้นประคบเย็นค่ะ พอใจมาก คือทรงปากคือได้รูป เห็นปากกระจับชัดเจน ดูอวบอิ่ม แล้วก็ปากดูเท่ากันมากขึ้นค่ะ